สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ ไปสีสายเปล่าเป็นการบ้านมา ให้ครูเพชรน้อยฟังหรือเปล่าฟังก็ไม่ได้ยินเนาะ เพราะว่าอยู่ใน YouTube นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำได้ น่าจะไม่ยากเกินไปนะคะ ทีนี้วันนี้ พอเราสีสายเปล่าได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาลงโน้ตกัน ลงนิ้วกันนะคะ ถ้าเราสีสายเปล่า สายทุ้มเปล่าๆเนี่ยนะคะ สายทุ้มเปล่าๆก็คือในตัวเราเนี่ย ดึงออกมานี้จะเป็นเสียงซอนค่ะซอนนะคะ ถ้าเรากดนิ้วชี้ นิ้วชี้นี่เราจะกดใต้รัดอกลงมาประมาณ1นิ้วนะคะ สมมติตรงนี้รัดอกเป็นเชือกๆ เราก็ให้นิ้วชี้เนี่ยเลยมาทางใต้รัดอกประมาณสัก1นิ้วกะเอานิดๆนะคะ ให้มันเป็นเสียง กดทั้งสองสายนั่นแหละค่ะ กดนิ้วชี้ลงไปมันก็จะเป็นเสียงลาต่ำค่ะ เห็นไหมซอนสายเปล่า4ครั้งนะคะ ออกเข้าออกเข้า ลากดนิ้วชี้ลงไปค่ะ ทีก็กดนิ้วกลางลงไปค่ะ สายทุ้ม ออกเข้าออกเข้า โดนิ้วนางสายทุ้มค่ะ ออกเข้า ออกเข้า ได้แล้วนะคะ 3เสียง ซอน ซอน ไม่ต้องกด ลานิ้วชี้ ทีนิ้วกลาง สายทุ้มอยู่นะคะ สายทุ้มทั้งหมดนะคะ โดนิ้วนางค่ะ ถามว่านิ้วก้อยใช้ไหม ใช้ค่ะ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ในขั้นพื้นฐาน เพราะว่านิ้วก้อยเนี่ยมันจะใช้ในลักษณะของเพลงเดี่ยว พอเพื่อนๆต่อเพลงเดี่ยวในขั้นเดี่ยวถึงจะได้ใช้เป็นเร แต่เป็นเรในลักษณะเรต้องการที่จะให้เสียงเครือๆนะคะ มันจะมีเสียงเครือๆซึ่งจะเหมาะกับการใช้เดี่ยว อันนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ในลักษณะพื้นฐาน แต่บอกให้รู้ว่าบางคนจะถาม เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้นิ้วก้อยคะครูเพชรน้อย มันจะใช้ในขั้นเดียวนะคะ ตอนนี้ยังไม่จำเป็น ให้รู้ไว้ว่านิ้วก้อยนี้เป็นเรสายทุ้ม เอาไว้ใช้ในขั้นเทคนิคนะคะ ต่อไปเรารู้แล้วซอนลาทีโดสายทุ้ม ทีนี้สายเอกเปล่าๆก็จะเป็นเสียงเรค่ะ ออกเข้า ออกเข้า มีก็กดนิ้วชี้ลงไปตรงเดียวกับตรงตำแหน่งเดียวกับที่เรากดลาสายทุ้มอะค่ะ กดนิ้วชี้ลงไปเป็นเสียงมีค่ะ มีดึงเข้าดึงออกเข้า นิ้วกลางก็เป็นฟาค่ะ นิ้วนางเป็นซอนสูงนะคะ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องค่อยๆยื่นนิ้วนางเนี่ยยื่นเข้าไป สูงต่ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันเสียงเพี้ยน ตรงนี้สำคัญค่ะ แล้วก็นิ้วก้อยนี่กดยากมากเพราะว่ามันอยู่สูง เพื่อนๆต้องหักข้อมือที่เราจับซอด้วงที่เราจับคันชักเนี่ยมือซ้ายเนี่ยเราต้องหักข้อมือนิดนึงเพื่อส่งนิ้วก้อยให้มันสุดนิ้วค่ะ บางคนจะไม่ยอมใช้นิ้วก้อยเพราะมันยากแบบนี้ค่ะนะคะฉะนั้นนิ้วสายเอกมันจะเริ่มที่เรสายเปล่าเรออกเข้าออกเข้ามีนิ้วชี้ค่ะ ฟานิ้วกลางค่ะ ซอนสูงนิ้วนางค่ะ ลานิ้วก้อยหักข้อมือลงค่ะหักข้อมือลงแล้วก็ส่งนิ้วก้อยไปที่สุดเหยียดนิ้วให้ตึงค่ะ มีหลายคนเด็กบางคนลูกศิษย์ของครูเพชรน้อยเนี่ยจะขี้เกียจส่งนิ้วขี้เกียจหักข้อมือมันก็จะได้เสียงที่เพี้ยนค่ะ เห็นไหมคะขี้เกียจส่งนิ้วแล้วก็ไม่ แบบจะให้สะดวกสบายจะไม่ให้เมื่อยก็คือมันจะได้เสียงเพี้ยน เห็นไหมล่ะคะถ้าเราจะให้เสียงตรงเราต้องฟังเสียงของเขาแล้วเราก็เหยียดนิ้วให้ถึงค่ะ เนี่ยสำคัญมากค่ะนะซอนลาสูงเนี่ยจำเป็นต้องใช้ค่ะหลายคนจะไม่ได้ใช้แต่น่าเสียดายนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เสียงแรกซอนต่ำสายทุ้มใหม่นะคะทีนี้ครูเพชรน้อยจะสีอย่างละเสียงนะคะคือซอนหนึ่งซอนออกลาเข้าทีออกโดเข้าเอาอย่างละเสียงนะคะซอนสายทุ้มดึงออกค่ะซอนลานิ้วชี้ลา เข้านะคะ ทีดึงออกค่ะ โดเข้าค่ะ เรสายเปล่าสายเอกค่ะเรออก มีนิ้วชี้ค่ะเข้าอันนี้มาหมวดสายเอกแล้วนะคะฟานิ้วกลางออกค่ะ ซอนนิ้วนางเข้าค่ะซอนสูงนะคะ ลานิ้วก้อยส่งนิ้วหักข้อมือนิดหนึ่งแล้วส่งนิ้วก้อยลงไปสุดนิ้วค่ะ เห็นไหมคะ นะไล่ลงก็เหมือนกันนะลาซอนฟาลาซอนฟามีเรโดทีลา ซอนเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือการไล่นิ้วให้ตรงเสียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อนๆก็ต้องฟังเสียงด้วยค่ะว่ามันตรงไหมไม่ใช่ฟังเสียงสีไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้ว่ามันเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนก็ไม่ได้นะคะอย่างเช่นบางคนมักง่ายก็จะสี อย่างนี้ เพี้ยนนะคะอย่างนี้เพี้ยนต้องให้ตรงเป๊ะๆเลยค่ะเสียงเขา แถมเทคนิคให้อีกต่างหากอันนี้เอาไว้สำหรับขั้นเทคนิคสีให้ฟังเฉยๆค่ะ ก็ลองฝึกหัดการไล่นิ้วดูก่อนนะคะถ้าหากว่าไล่นิ้วชัดแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเริ่มที่แขกบรเทศเหมือนกันทุกวิดีโอค่ะเราต่อเพลงเราก็จะเริ่มที่เพลง เบื้องต้นก่อนเหมือนกันทุกเครื่องมือค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามครูเพชรน้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ